มันง่ายมากที่จะจับเอาผู้คนไว้ในกรอบ ตีเส้น ขีดเส้น แบ่งล้อมพวกเขาไว้ แบ่งเป็นกลุ่มๆ แบ่งเป็นคลัสเตอร์การศึกษา ทุกวันนี้เรากำลังอยู่ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บนโลกที่กำลังเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง วิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ก้าวทันต่อสถานการณ์ในสังคมโลก และตอบโจทย์ทุกมิติความต้องการของสังคม
ยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ผมมีคำถามอยู่หนึ่งชุดที่จะถามพวกคุณ และผมเชื่อว่าเป็นคำถามที่จะทำให้คุณค้นพบคำตอบ โดยเฉพาะอนาคตของคุณจากนี้ไปคืออะไร คุณมีสิทธิ์เลือกในวันนี้ คำถามที่ผมจะถามก็คือว่าคุณสนใจเรื่องอะไร และคุณอยากศึกษาเรื่องอะไร ใครสนใจเรื่องสังคมมาทางนี้ครับใครสนใจด้านธุรกิจเชิญทางนี้ครับและใครสนใจด้านการเมืองเชิญทางนี้ครับ
มีพวกเราทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาตาม main point ของวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม เรามุ่งมั่นสร้างนักคิดผลิตผู้นำสู่สังคมธรรมาธิปไตย เราจะสร้าง leader ในแบบฉบับสมบูรณ์ให้ครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน กระบวนการเรียนการสอนเน้นความสัมฤทธิ์ผลที่จะเกิดขึ้นกับตัวบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ทั้งด้านความรู้ knowledge ทักษะ skill และการสร้างแรงบันดาลใจ inspiration ในการเป็นผู้นำและความกล้าหาญทางจริยธรรม และด้วยการเป็นหนึ่งเดียวนี้ เราจะยืนรวมกัน รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ที่นี่วิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต